สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีFC นะคะที่อยู่ทั้ง ในประเทศเนาะแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่ติดตามผลงานของอู่หลานกำนันสุดตลอดมาเลยนะคะ วันนี้ก็มีรถมาลงนะคะอีก2คันค่ะ ก็ตั้งแต่คลิปของเมื่อวันก่อนเนาะที่แม่ค้าเอาลงให้ได้ชมเนาะว่ามีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ ก็ยังไม่ได้ให้ชมกันหมดเลยเนาะเพราะว่ามาเยอะมากนะคะ ก็แม่ค้าแนะนำเลยสำหรับ FC ที่สนใจนะคะ มาชมตัวจริงเนาะมาลองขับได้เลยนะคะ เพราะว่า มาเยอะมากนะคะ แต่ละอาทิตย์นะคะ มาเกือบประมาณ10คันก็ว่าได้ บางอาทิตย์ก็เข้าเป็น10คันกว่าก็มีนะคะเผื่อมีรุ่นไหนเนาะที่ FC มองหาหรือว่าสนใจอยู่นะคะ ก็แวะมาจับจองมาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลย วันนี้ก็มีมานะคะ ก็มี อยู่คันหนึ่งนะคะ คันข้างล่างเนาะ FC จาก ภาคเหนือนะคะ ก็จองไว้แล้วค่ะเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันนะคะ ให้ช่าง ทำการเอารถลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะ คันแรกนะคะ ก็เป็นคัสซีหน้าเต็มเลย ความยาวก็6 เมตรกว่านะคะ ดูความสดของคัสซีได้นะคะ สีเดิมแตกออกนะคะ นิดเดียว แล้วก็มีตรงช่วงปลายเนาะ ถ้าทำเป็นรถดำเราก็ตัดช่วงปลายออกอยู่แล้วเนาะวัดตามช่วงล้อของสเปคกระบะนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งจองเนาะ
สงสารเนี่ย บอกสงสารผมแน่สงสารผมแน่เลย
เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ก็5สูบค่ะ JO7E คอมมอนเรลนะคะ สีเดิมก็สีเขียว อ่อนๆเนาะ ชุดแต่งไม่มีมานะคะ เดิมๆมาเลย ลูกค้าชอบสเปคไหนนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ ราคานะคะของรุ่นนี้ค่ะ ก็อยู่ที่980,000 บาทถ้วนนะคะ ก็เรียกได้ว่าราคารถขยับขึ้นไปเรื่อยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เน้นแต่งเราลดให้ได้นะคะ แต่ถ้าแต่งเต็มหรือสเปคกระบะใหญ่ก็ราคาอาจจะไม่ได้ลดนะคะ เพราะว่าต้นทุนเนาะไม่ว่าจะเป็น เหล็กเนาะสแตนเลสชุดแต่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นราคาหมดเลย ก็ไปตาม น้ำมันเนาะน้ำมันขึ้นนะคะ อย่างที่แม่ค้าบอกค่ะ ก็ FC ที่สนใจมาดูรถตัวจริงเนาะถูกใจสั่งจองเราก็ลดให้นะคะลดให้ค่ะ แม่ค้ากันเองนะคะ คุยง่ายค่ะ ก็แนะนำนะคะ ให้มาดูตัวจริงมาลองขับนะคะ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องมาดู ได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันค่ะ อันนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะ ที่มาก็ยังไม่ได้ล้างเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใต้หัวเก๋งไม่มีผุ แผ่นกันความร้อนก็ยังสดนะคะ ยังสวยยังใช้ได้เลย ดูได้เลยนะคะรถที่มาแต่ละคันนี่ค่ะ ก็จะมีคราบน้ำมันเนาะ ไม่ใช่น้ำมันเยิ้มนะคะ ลูกค้าเครื่องแห้งดีนะคะ อุ้ยถ้าล้างออกนี่คือเครื่องใหม่กิ๊กเลย5สูบค่ะ210นะคะ คอมมันเร็ว ช่างก็จะเช็คนะคะ น้ำ ก็จะดูเบื้องต้นก่อนเนาะเดี๋ยวจะทำการสตาร์ทแล้วก็ขยับรถไปจอดนะคะ ชุดเกียร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นเกียร์รอบเร็วเนาะเราดูแลให้อยู่แล้วค่ะ FC ไม่ต้องซีเรียสเลย เรียกได้ว่ารถเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบ็ดเสร็จก็คือจบพร้อมใช้งานได้เลย ลูกค้าอยากซื้อผ่านธกส.หรือว่าจะออกสดเนาะ หรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ได้ค่ะ เราก็มีบริการให้ได้เลือกเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้าเลย อยากจัดไฟแนนซ์ก็มีบริษัทให้เลือกนะคะ แล้วแต่ FC หรือว่าลูกค้านะคะ สนใจเงื่อนไขของบริษัทไหนนะคะ เสียงเครื่องค่ะ นิ่มๆไปเลย ภายในนะคะ สุดยอดมากค่ะลูกค้า ตัวนี้เนาะ มีอะไรมาให้พร้อมนะคะ ด้านหลังเนาะ คอนโซลด้านหน้าก็มาครบเลย หลังคา เรารื้อออกมาซักทำความสะอาดให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะ พื้นนะคะ สวยงามค่ะ ถังดับเพลิงมาด้วย ไอ้ ยกเบาะขึ้น ยกเบาะขึ้นเนาะ นี่ค่ะชุดเบาะเนาะ ก็ยังแน่นๆอยู่เลย สวยงามน่าจับจองนะคะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวก็จะลงอีกคันนะคะ สภาพหัวที่มาก็ใช้ได้ค่ะลูกค้า สวยๆนะคะ คราบน้ำมันเนาะอันนี้ก็คือรถที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างนะคะ รีวิวให้ชมกันแบบสดๆร้อนๆเลย คันที่สองนะคะ ก็คัสซีหน้าเต็ม เหมือนกันกับคันแรกนะคะ คันนี้คัสซียาวเลยค่ะ ก็อุ้ยน่าจะ7 เมตรได้นะคะ7 เมตรนิดๆเลย เพราะว่ายาวมากนะคะคันนี้ติดจองแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยัง FC ภาคเหนือนะคะ น่าจะจังหวัด แพร่หรือเปล่าคะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าจำผิดเนาะ เพราะว่าลูกค้าเยอะนะคะแม่ค้าก็จำไม่ได้ คันนี้ก็ FC นะคะขึ้นไปเลือกรถนะคะ ไปดูที่เซียงกงเลย เพราะว่า ถ้าFC มาสุรินทร์เนาะก็จะไกลนะคะ FC ก็เลยโทรหาทางพี่เจมส์เนาะเจ้าของอู่นะคะ ก็ สะดวกนะคะ ก็คือถ้าไปกรุงเทพก็จะใกล้กว่านะคะ ก็ไปเลือกอยู่เซียงกงเลยก็ได้เช่นกันนะคะ อย่าง FC นะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะอยู่ เหนือใต้ออกตกนะคะ อาจจะไม่สะดวกมาถึงสุรินทร์นะคะ เพราะว่ามันไกลเนาะก็ถ้าสะดวกไป ชมรถนะคะ ที่เซียงกงที่โกดังของพี่เจมส์เลยอยู่กรุงเทพนะคะ ได้เช่นกันค่ะ ก็โทรนะคะ โทรได้เลยเบอร์โทรนะคะ 086-3297855 ค่ะ ก็ดาบเจมส์นะคะ ยินดีให้บริการเลย ก็รับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โทรได้ค่ะ FC สะดวกนะคะ อยากไปเยี่ยมชมรถในกรุงเทพเนาะไม่สะดวกมาถึงสุรินทร์นะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ ทางอู่ของเราก็ยินดีเลยนะคะ หรือ ถ้า FC หรือว่าลูกค้านะคะ แบบใกล้ๆเนาะแถวโซนอีสานจะมาดูรถในอู่นะคะ ก็เบอร์โทรค่ะ 098 1628084 นะคะอันนี้ก็เบอร์แม่ค้าเองนะคะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะ ยินดีเลย เพราะว่าแม่ค้าอยู่ประจำนะคะ ที่อู่เนาะ มาพูดคุยกันได้นะคะ คันนี้พิเศษเลย เพราะว่าแปลงหน้านะคะเป็นโดมิเนเตอร์ก็เป็นอีกรุ่นนะคะที่ วัยรุ่นเนาะได้ให้ความสนใจมากเลยนะคะ แปลงหน้าค่ะ ก็คันนี้จบไปนะคะ1 ล้านถ้วนค่ะ รวมทั้งชุดแปลงหน้านะคะ เรียบร้อยนี่เลยค่ะ ชุดแปลงหน้าเนาะอัดมาในหน้ารถเลยนะคะ งานคุณภาพนะคะ งานนี้คือแบบงานคุณภาพแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ ถามว่าราคานี้แพงไหมไม่แพงนะคะ บวกกับสภาพรถที่มาเนาะ เนี่ยค่ะ ชุดแต่งเดิมก็มาเต็มมากเลย แกมเลดช่องลมหน้ากระจังกันชนเลดนะคะ ของเดิมจากญี่ปุ่นนะคะ สภาพรถที่มาก็สวยมากนะคะ ดูได้นะคะ FC ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ของเราก็เน้นเลยนะคะ คัดรถสวยคุณภาพให้ ได้จับจองกันนะคะ หรืออยากเข้าไป เลือกเอง ที่โกดังนะคะ อยู่ในกรุงเทพก็ได้นะคะ ก็อย่างที่นะคะบอกเลยโทรหาพี่เจมส์เลยนะคะ รถสวยๆเยอะแยะนะคะ ของเราก็เรียกได้ว่าเป็นอู่ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ในอำเภอชุมพลบุรีนะคะ มีรถมากมายให้เลือกนะคะ หลายรุ่นหลายยี่ห้อเป็นร้อยคันเลยค่ะสำหรับ FC ที่สนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นนิสสันยูดีมิซูนะคะฟูโซเนาะหัวปลาดุกนะคะ เราก็มีเนาะหรือจะเป็นฮีโน่สมอตอนเดียวนะคะเมกาอิซูซุนะคะเดก้าก็มีนะคะ อย่างคันนี้เนาะอิซูซุเดก้านะคะคันนี้ก็เป็นยาง 900 ค่ะ ก็ขอบคุณไปยัง FC จากจังหวัดขอนแก่นนะคะคันนี้ตอนนี้ช่างก็ขึ้นกระบะอยู่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะชุดแปลงหน้าเนาะ ก็สั่งมารอเลยนะคะ มาพร้อมกับรถเลย เดี๋ยวลงมือทำรถให้ลูกค้าเนาะก็จะได้จัดการแปลงหน้าให้นะคะ ก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากนะคะ เพราะว่าทำแล้วแบบสวยเนาะดูแบบ ทำให้รถแบบเป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่เนาะเป็นหน้าตัวใหม่ วัยรุ่นก็จะนิยมมากเลยนะคะ เราก็จัดการให้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือเบ็ดเสร็จนะคะ ในราคาพร้อมจบชุดแปลงหน้าเลยก็คือ1 ล้านถ้วนนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ บวกกับชุดแต่งด้วยเนาะชุดแต่งก็ถือว่าคันนี้ก็ จัดเต็มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันเนาะตอนรถเสร็จนะคะ ช่วงนี้ก็ยอดจองมาเยอะเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ FC จากเหนือใต้ออกตกนะคะ ทั่วทั้งประเทศเลย แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่สนใจเนาะแล้วโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ ทางอู่ของเราก็ยินดีเลย ขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตาม ขอบคุณที่แบบให้ความเชื่อใจไว้วางใจนะคะ ออกรถกับอู่ร้านกำนันสุดของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เราก็จะเน้นรถสวยๆคุณภาพให้FC ให้ลูกค้าได้ ไปใช้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูภายใน
แบบมัน
นี่ค่ะคอนโซลด้านหน้าเนาะ สวยงามใช้ได้นะคะ มาครบเลย นี่เลยค่ะ ของเต็มหน้ารถนะคะ เดี๋ยวให้ช่างทำการเก็บของลงหลังคา อันนี้เราก็รื้อออกมาซักอยู่แล้วนะคะ สวยมากค่ะลูกค้าคันนี้คอนโซลนะคะ วิ้งเลย มีจอเดิมมาด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูคัสซีใกล้ๆค่ะ หมุดนะคะยังสดอยู่เลย สีเดิมแตกออกเนาะนิดเดียวนะคะตรงนี้ขัดก็คือออกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะเครื่องยนต์ก็ไม่กิ๊กเลย อันนี้คือสภาพที่มาก็คือยังไม่ได้ผ่านการล้างเนาะ ดูคัสซีได้นะคะ คราบน้ำมัน ยังเต็มอยู่เลย นี่เลยค่ะ แต่คัสซีนี่คือสวยมากนะคะ ของเราก็จะไม่เน้นที่คัสซีไทยนะคะเราเน้นที่คัสซีนอกเลย เป็นหลักเลยนะคะ สวยมากค่ะคันนี้ เครื่องยนต์นะคะสวยมากค่ะลูกค้าใหม่กิ๊กเลยดูสภาพนะคะ แป๊บนี่คือแบบโอ้โห ไม่มีสนิมแม้แต่น้อยเลยดูค่ะความสดนะคะ สดแบบสุดๆเลยใช้เป็น10 ปี20 ปีนี่คือแทบแบบ โอ้โหแบบคือเครื่องมันใหม่จริงนะคะลูกค้าแบบสวยแบบสดมากๆนะคะ นี่เลยดูได้เลยนะคะโค้ดคัสซี FD คัสซีโนของแท้ค่ะ ช่างก็เช็คน้ำเนาะก่อนที่จะสตาร์ทและ ขับ รถเนาะออกไปจอดนะคะใต้หัวเก๋งก็ไม่มีผุเลยแผ่นกันความร้อนก็ สดนะคะยังสวยอยู่เลยดูได้นะคะทุกจุดเลย โอ้สุดยอดมากนะคะ ดูได้เลย เสียงเครื่องนะคะ นิ่มมากค่ะลูกค้า ชุดขากระจกเดิมจากญี่ปุ่นมาเลย สวยมากค่ะ หัวเก๋งไม่มีผุไม่มีบุบเลยนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวช่างจะ ขับไปจอดเนาะ ขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ